คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากสถานการณ์น้ำแล้วนะคะ อีกหนึ่งสถานการณ์ที่จะต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือสถานการณ์โรคระบาดค่ะ โดยเฉพาะในพืชนะคะ ปัจจุบันนี้ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ มีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับสถานการณ์โรคระบาดของใบด่างมันสำปะหลังค่ะ มันจะเลวร้ายขนาดไหน หรือว่าตอนนี้สามารถที่จะควบคุมได้ไหมและมันเข้ามาอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับทางด้านของท่านเกษตรจังหวัดพิษณุโลก ท่านมนัสก้องเสียงก้องตอนนี้อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับท่านเกษตรครับ มันไม่ใช่ไม้ด่างเนาะที่จะมีมูลค่า
เออใช่หลายคนบอกว่าก็ดีเลยสิ จะได้มีมูลค่า
<laughs> โรคใบด่างมันสำปะหลังโรคนี้มันเป็นโรคที่เกิดจากอะไรยังไงครับ
ครับ
จะได้ให้ความรู้คุณผู้ชมด้วย
ครับก่อนอื่นก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการทุกท่านในวันนี้วันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ โรคใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยก็สาเหตุของโรคเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ
อืม
เชื้อไวรัสเนี่ยก็จะติดประกับท่อนพันธุ์ที่เราเอานำมาปลูก แล้วก็พอว่าออกอาการเนี่ยลักษณะใบเขาจะเป็นใบหงิกแล้วก็
อืม
มีลักษณะด่าง แล้วผลร้ายก็คือเมื่อเป็นโรคใบด่างนี้แล้ว มันจะไม่ลงหัวผลผลิตพี่น้องเกษตรกรก็จะไม่ได้เลยตรงนี้ก็คือแล้วก็ปัญหาตรงนี้ก็คือมันติดไปกับท่อนพันธุ์
โอ้ ครับ
อ๋อ
ครับสำคัญพอไม่ลงหัวพี่น้องเกษตรกรปลูกมันก็ต้องการหัวมันนะครับ
ค่ะ
พอไม่ได้หัวก็เป็นว่าไม่ได้ผลผลิตไม่ได้รายได้และสำคัญลำดับต่อมาก็คือ การแพร่กระจายของโรคเนี่ยไปได้เร็วมาก
ค่ะ
ไปได้เร็วก็โดยเชื้อของเขาไอตัวแมลงพาหะก็คือแมลงวีขาว
อืม
แมลงวีขาวเนี่ยเหมือนยุงกัดคนเลยครับ
ค่ะ
เขาจะมาดูดน้ำเลี้ยงที่ต้นที่เป็นโรคเสร็จแล้วเขาก็จะไปดูดอีกต้นที่ไม่เป็นโรคแต่เนี้ยก็จะกระจายโดยเร็วเลยนะครับแล้วก็รัศมีเขาเนี่ย5
อื ม
กิโลเนี่ยเขาไปได้สบายๆที่จะช่วยแพร่โรคให้อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะมาคุยกันในวันนี้ว่ามันสำคัญขนาดไหนก็น้องๆโควิดแหละครับถ้าเกิดเป็นก็คือพี่น้องผู้ปลูกมันก็จะเดือดร้อน
อือหือ อ๋อ
โอ
เป็นโควิดในมั้นสำปะหลังที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วทีนี้ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกของเราสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะท่านเกษตรคะ
ครับ ครับจังหวัดพิษณุโลกเราเนี่ยตอนนี้ เราปลูกมันกันนะครับขึ้นมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรของเราในปีนี้ 130,000 ไร่เศษก็ปลูกทุกอำเภอเลยที่มีพื้นที่ปลูกยกเว้นบางกระทุ่มที่ปลูกน้อยกว่าเพื่อน
ค่ะ
นะครับก็พบการระบาดเมื่อวันที่7 กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พบแค่56 ราย46 ราย59 ไร่
ค่ะ
แล้วก็มีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ใน6 อำเภอตอนนี้พบระบาดใน8
ค่ะ
อำเภอแล้วครับแล้วก็
อืม
พื้นที่เนี่ยเป็น200 ไร่นะครับ 200
ค่ะ
อืม
ไร่ก็มีการกระจายตัวขึ้นมาก็เป็นความเสี่ยงที่จะขยายสู่ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันทั้งหลายครับ
อย่างรวดเร็วด้วย
ครับผมอืม
ครับ
และ
ทีนี้เรามีแนวทางการป้องกันยังไงบ้างคะท่านเกษตรคะสำหรับการป้องกันไอ้ใบด่างมันสำปะหลังเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ครับในการป้องกันใบด่างนะครับวิธีการ ก็ 1 ต้องทำลายต้นที่เป็นโรคนะครับ
อืม
วิธีการป้องกันทำลายต้นที่เป็นโรคเนี่ยก็ทำได้3วิธีวิธีแรกก็คือนำมาขุดหลุม ฝังกลบก่อนจะฝังกลบเนี่ยก็ต้องใช้ยาฆ่าหญ้านี่ราดทับไปด้วยแล้วก็ฝังกลบความลึกขนาด 50-2 เมตรนะครับ
ครับ
วิธีการที่2ก็คือ นำส่วนที่เป็นโรคเนี่ยทั้งต้นเนี่ยนะครับทั้งต้นทั้งใบทั้งรากเอามาใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปตากแดด
ค่ะ
อืม
เพื่อให้ต้นพันธุ์นั้นตายแล้วก็ถึงเอาไปทิ้งได้วิธีที่3ก็คือนำท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคทั้งหลายแหล่พืชที่เป็นโรคชิ้นส่วนทั้งหลายเขานะเอามาบดให้ละเอียดแล้วเอาไปใส่ถุงตากแดดให้ตายแล้วก็ทำลายในกรณีแปลงที่เป็นโรคแล้วนะครับ
อืม
ก็ปีหน้าเนี่ยจะเอาไปทำพันธุ์ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องไถทำลายอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เออ
อันนี้คือวิธีการป้องกันกำจัดแล้วก็พอพบแปลงที่เป็นโรคในรัศมี5 กิโลเมตรนี่นะครับ ต้องฉีดยา ป้องกันแมลงหวี่ขาวที่จะเป็นพาหะในการแพร่โรคตัวนี้ครับ
อย่างนี้คือไม่มีความหวังแน่นอนใช่ไหมฮะว่าแบบพอมันเกิดเป็นใบหงิกใบด่างแล้วอุ๊ยมันจะสามารถรักษาและหายได้
อืม ฟื้นคืนได้ไหม
ครับ
ฟื้นคืนได้ไหมมันไม่มีทางใช่ไหมครับท่านเกษตร
ครับตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรยังไม่เข้าใจ
อืม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ในกรณีมันอายุ3 เดือนเนี่ย
อืม
อืม
เมื่อพอเป็นโรคนี้แล้ว ก็โอกาสที่จะได้ขุดและได้หัวมันเนี่ยไม่มีมันน้อยมากก็เหมือน
ค่ะ
อืม
เราเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยแล้วไก่ไม่ไข่
ครับ
แล้วให้อาหารทุกวันเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเพราะว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
บางคนจะเห็นต้นอยู่ก็เสียดายไม่อยากทำลายเพราะว่า
อืม
หวังว่าจะได้บ้างแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยผลผลิตเกือบ
ครับ
100% ที่จะไม่ได้นะครับอันนี้คือ
เออ
อืม
พี่น้องเกษตรกรต้องทำลาย
ค่ะ
ครับ
ต้องทำลายเท่านั้นคือลักษณะใบจะเหมือนที่เราขึ้นอินเสิร์ตให้เมื่อสักครู่นี้
ก็ อืม
ครับ
ครับ
เกษตรกรท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้ดูในแปลงไร่สวนของตัวเองนี่แบบนี้นะคะ
อืม แบบนี้เลย
อันนี้คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีไม้ที่มีมูลค่าหรือเปล่าอย่างที่คุณภูผาบอก
ไม่ด่างไม่ด่าง
ครับ
อันนี้เป็นโรคนะคะ
ครับ
ต้องทำลายทิ้งอย่างเดียวเท่านั้นอย่างที่ท่านเกษตรบอกไปว่าต้นตอนมาจากการที่เอาต้นของพันธุ์ที่มีเชื้อเนี่ยมาปลูกทีนี้การเคลื่อนย้ายต่อจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแปลงนี้ของเรามีเชื้อนี้อยู่แต่ว่ายังดื้อรั้นที่จะเคลื่อนย้ายมันมีบทลงโทษหรือว่าผิดทางกฎหมายยังไงบ้างคะท่านเกษตร
ครับตอนนี้ก็คือเราทราบสาเหตุแล้วว่าเชื้อเนี่ยติดไปกับท่อนพันธุ์ได้แล้วถ้าเอาท่อน
ค่ะ
อืม
พันธุ์ที่เป็นโรคจากแหล่งอื่นมาปลูกก็จะมากระจายในพื้นที่ก็เป็นอันตรายมาก กระทรวงพาณิชย์โดยพาณิชย์จังหวัดก็ประกาศห้ามเคลื่อนย้ายเขาเรียกกจรนะครับการประกาศเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ค้าท่อนพันธุ์มันจะย้ายท่อนพันธุ์มันจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งแม้กระทั่งข้ามอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ต้องไปขออนุญาตการขนย้ายนะครับวิธีการก็คือต้องไปแจ้งเกษตรอำเภอก่อนให้ไปตรวจแปลงว่ามีการระบาดไหม
อืม
ค่ะ
ให้ใบรับรองจากเกษตรอำเภอมาแล้วก็ไปแจ้งขออนุญาตขนย้าย
อืม
แล้วก็การจะย้ายเข้า ก็ไม่ได้
ค่ะ
เนี่ยสำคัญก็คือมีโทษแรงมากนะครับมีโทษจำคุก5 ปีและปรับ 100,000 บาทอันนี้ต้อง
อ๋อ
ฝากพี่น้องเกษตรกรช่วยกันระวังใครเห็นรถขนมันอะไรมันช่วยสังเกตกันนะครับ
ครับผมเดี๋ยวให้ท่านเกษตรเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับการสังเกต
ค่ะ อืม
ของพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ชัดยังไม่แน่ใจอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจเช็คตรวจดูซิว่าเอ๊ะมันใช่โรคนี้จริงๆหรือเปล่านะฮะติดต่อไปที่ไหนได้บ้างเดี๋ยวเชิญท่านเกษตร
ค่ะ
ครับ
ได้เลยครับ
ขั้นตอนเราจะมีชุดสำรวจเบื้องต้นนะครับมีอกม.ผู้ใหญ่บ้านไปสำรวจแปลงกับพี่น้องเกษตรกรเสร็จแล้วถ้าสงสัยว่าจะเป็นเกษตรตำบลก็จะเข้าไปดูให้อีกครั้งหนึ่งพอถ้าเกษตรตำบลเข้าไปดูให้ปุ๊บเกษตรตำบลวินิจฉัยแล้วน่าจะใช่ จะมีขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตร เข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เขาจะตรวจสอบว่ายืนยันว่าเป็นจริงแล้วก็จะสั่งให้ทำลายได้เพราะกรณีพี่น้องเกษตรกรพบสิ่งผิดปกติอย่าเพิ่งไปทำลายเองนะครับไปแจ้งเกษตรตำบลก่อนแล้วก็จะผ่านกระบวนการตรงนี้นะครับและสุดท้ายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้สิทธิ์สมจิตเองก็ฝาก
ค่ะ อืม
ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับท่านก็ดูแลระบบการทำงานอย่างดีนะครับก็ฝากเรื่อง
ค่ะ
ให้รวดเร็วนะครับ หนึ่งเนี่ยต้องสร้างความรับรู้ให้เกษตรกรพี่น้องผู้ปลูกมันทั้งหลายเนี่ยต้องรู้เรื่องนี้ก่อนว่า
ครับ
ค่ะ
เกิดแล้วจะอันตรายสองทำรวดเร็วการกำจัดนะครับแล้วก็
อืม
ทำลายเนี่ยให้รวดเร็วแล้วก็ให้ครอบคลุมพื้นที่ให้มากที่สุดครับ
ค่ะอย่างนี้เรามีการในเรื่องของเงินเยียวยาสำหรับแปลงต่างๆที่มันได้รับผลกระทบจากโรคระบาดนี้เรามีการเยียวยาให้กับพี่น้องเกษตรกรยังไงไหมคะท่านเกษตร
กรณีอย่างเงี้ยอยู่ในเกณฑ์การควบคุมก่อนนะครับไม่ใช่เป็นการประกาศเขตระบาดโรคเราพบประมาณ200ไร่ในพื้นที่จังหวัดเนี่ยก็อยู่ใน
ค่ะ อ๋อ
ประมาณการที่ควบคุมได้ถ้าเกิดมีการประกาศภัยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าในรัศมี 2กิโลทั้งหมดต้องทำลายทั้งหมดถึงจะประกาศภัยได้การเยียวยาเนี่ยจึงไม่เกิดขึ้นเราจะใช้มาตรการควบคุม
อืมอืม ค่ะ อ๋อ เรายังอยู่ในขั้นตอนการควบคุมอยู่
ครับ
ครับ
เพราะว่าเรายังควบคุมได้
อืม
ครับผม
ในกรณีที่ยังแพร่ระบาดน้อยอยู่
ครับ
ก็ไม่อยากให้เกิดเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ครับ เอาเป็นว่านะฮะถ้าสมมุติว่าเกิดความผิดปกติในสวนไร่มันสำปะหลังของเราเนี่ยสามารถติดต่อไปได้ที่เกษตรอำเภอก่อนก็ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะพื้นที่ใกล้เคียงก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการขยายผลอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดพิษณุโลกเป็น
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
อย่างสูงเลยที่มาให้ความรู้นะแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยได้ทราบกันด้วยบางทีเนี่ยอะไรที่มันผิดปกติมันอาจจะส่งผลเป็นวงกว้างก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะ
ใช่แล้ว